ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึง ยี่สิบ วิธีที่คนฉลาดทำให้คนอื่นหลงเชื่อโดยไม่รู้ตัวคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนสามารถทำให้คนรอบข้างคล้อยตามหรือเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูดได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นในการเจรจาธุรกิจการโน้มน้าวใจในความสัมพันธ์หรือแม้แต่การชักจูงความคิดเห็นในที่ทำงานคนฉลาดที่มีทักษะทางจิตวิทยามักจะใช้เทคนิคที่แนบเนียนซึ่งทำให้คนอื่นหลงเชื่อโดยไม่ได้รู้ตัววันนี้เราจะเจาะลึกถึง วิธีการเหล่านั้นเพื่อให้คุณสามารถสังเกต และเรียนรู้เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองตกเป็นเหยื่อหรือเพื่อใช้ในการพัฒนาทักษะการสื่อสารของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพวิธีที่หนึ่งการใช้ภาษากายเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือคนฉลาดมักจะเข้าใจว่าการสื่อสาร ไม่ได้มีแค่คำพูดเท่านั้นแต่ภาษากายมีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสร้างความน่าเชื่อถือการยืนด้วยท่าทีที่มั่นใจการสบตาอย่างเหมาะสมการยิ้มที่จริงใจและการขยับมืออย่างมีจังหวะล้วนเป็น สิ่งที่ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคนพูดมีความมั่นใจและมีความซื่อสัตย์ตัวอย่างเช่นในการเจรจาธุรกิจคนฉลาดมักจะใช้การสบตาอย่างสม่ำเสมอเพื่อแสดงความมั่นใจและใช้มือประกาศอกคำพูดเพื่อเน้นย้ำประเด็นสำคัญเทคนิคเหล่านี้ทำให้คนฟังรู้สึกว่าสิ่งที่ถูกพูดออกมาเป็นเรื่องจริงและควรค่ากับการเชื่อวิธีที่สองการสร้างสายสัมพันธ์อย่างรวดเร็วก่อนที่จะพูดถึงประเด็นสำคัญคนฉลาดมักจะใช้เวลาสั้นๆในการสร้างสายสัมพันธ์กับคู่สนทนาเช่น การพูดคุยเรื่องเบาๆการชมเชยอย่างจริงใจหรือการใช้เรื่องราวส่วนตัวที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้คู่สนทนารู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกว่าพวกเขามีจุดร่วมกับคนพูดตัวอย่างเช่นในการพูดคุยกับลูกค้าคนฉลาดอาจพูดถึงประสบการณ์ที่เคยเจอคล้ายๆกันกับลูกค้าเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกว่าเขาเข้าใจฉันความสัมพันธ์นี้ช่วยเปิดประตูสู่การสื่อสารที่ลึกซึ้งและการคล้อยตามที่ง่ายขึ้นวิธีที่สามการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นความคิดคนฉลาดมักจะใช้คำถาม แทนที่จะบอกสิ่งที่พวกเขาต้องการตรงๆคำถามที่ถูกวางแผนมาอย่างดีสามารถทำให้คู่สนทนาคิดและตัดสินใจในแบบที่คนพูดต้องการโดยไม่ได้รู้ตัวตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการโน้มน้าวให้เพื่อนร่วมงานสนับสนุนโปรเจกต์ของคุณแทนที่จะพูดตรงๆว่าคุณควรสนับสนุนฉันคุณอาจถามว่าคุณคิดว่าโปรเจกต์นี้จะช่วยให้บริษัทของเราเติบโตได้อย่างไร คำถามนี้กระตุ้นให้คู่สนทนาคิดในเชิงบวกเกี่ยวกับโปรเจกต์ของคุณและช่วยให้พวกเขาเชื่อในสิ่งที่ คนพูดวิธีที่สี่การสร้างความรู้สึกว่าคู่สนทนามีความสำคัญคนฉลาดเข้าใจว่าการทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าตัวเองมีความสำคัญจะช่วยสร้างความประทับใจและทำให้คนฟังเปิดใจรับสิ่งที่ถูกพูดมากขึ้นตัวอย่างเช่นในการประชุมทีมงานหัวหน้าที่ฉลาดอาจเริ่มต้นด้วยการชื่นชมผลงานของทีมงานก่อนที่จะเสนอความคิดเห็นใหม่ๆวิธีการนี้ทำให้ทีมงานรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่าและพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆจากหัวหน้าวิธีที่ห้าการใช้ตัวเลข และสถิติเพื่อเสริมความน่าเชื่อถือการพูดโดยไม่มีหลักฐานรองรับมักจะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อถือคนฉลาดมักจะใช้ตัวเลขสถิติหรือข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมาสนับสนุนสิ่งที่พวกเขาพูดตัวอย่างเช่นในการนำเสนอโปรเจกต์หากคุณบอกว่าโปรเจกต์นี้จะเพิ่มรายได้ของบริษัทอาจฟังดูไม่น่าเชื่อแต่หากคุณเพิ่มข้อมูลว่าโปรเจกต์นี้สามารถจะเพิ่มรายได้ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หก เดือน จะทำให้คำพูดของคุณดูมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากขึ้นวิธีที่ หก การใช้อารมณ์เพื่อสร้างการเชื่อมต่อคนฉลาดรู้ว่าอารมณ์มีพลังมากในการชักจูงใจ อารมณ์เช่นความตื่นเต้นความกังวลหรือความหวังสามารถทำให้คนฟังมีความเชื่อมโยงกับสิ่งที่พูดมากขึ้นตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการชักจูงให้คนสนับสนุนการกุศลคุณอาจเล่าเรื่องราวที่สะเทือนใจเกี่ยวกับผลกระทบที่องค์กรกุศลนั้นได้ช่วยแก้ไขวิธีการนี้ทำให้คนฟังไม่เพียงแต่เข้าใจแต่ยังรู้สึกมีส่วนร่วมและพร้อมที่จะสนับสนุนวิธีที่ เจ็ด การเลือกใช้คำพูดที่ สะท้อนความต้องการของคู่สนทนาการใช้คำพูดที่ตรงกับสิ่งที่คู่สนทนาต้องการ หรือกำลังมองหาเป็นเทคนิคที่ทรงพลังตัวอย่างเช่นหากคุณพูดกับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่ช่วยประหยัดเวลาคุณอาจเน้นไปที่คุณสมบัติที่ช่วยลดขั้นตอนการใช้งานแทนที่จะพูดถึงคุณสมบัติอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องการเน้นไปที่สิ่งที่คู่สนทนาต้องการทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจและสนับสนุนความต้องการของพวกเขาวิธีที่ แปด การใช้ความเงียบเพื่อสร้างผลกระทบบางครั้ง การหยุดพูดและใช้ความเงียบอย่างมีจังหวะสามารถช่วยเน้นย้ำจุดสำคัญหรือสร้างแรงกดดัน ทางจิตวิทยาได้ตัวอย่างเช่นในการเจรจาธุรกิจหากคุณเสนอข้อเสนอที่สำคัญการใช้ความเงียบหลังจากพูดเสร็จจะทำให้คู่สนทนามีเวลาคิดและตอบสนองอย่างรอบคอบวิธีที่ เก้า การแสดงความเข้าใจต่อความรู้สึกของคู่สนทนาการทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าคุณเข้าใจและใส่ใจในความรู้สึกของพวกเขาเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้พวกเขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้นตัวอย่างเช่น ในการเจรจาที่มีความขัดแย้งหากคุณพูดว่าฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่จะเสนอทางออกจะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าคุณรับฟังและไม่ได้มองข้ามความรู้สึกของพวกเขาการแสดงความเข้าใจนี้สร้างความเชื่อมั่นและช่วยลดความตึงเครียดซึ่งทำให้การสนทนาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นวิธีที่สิบการใช้การเปรียบเทียบที่ชัดเจนการเปรียบเทียบ ช่วยให้คู่สนทนาเข้าใจสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารได้ง่ายขึ้นและทำให้พวกเขาเห็นภาพที่ ชัดเจนตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการอธิบายว่าการลงทุนในผลิตภัณฑ์ของคุณคุ้มค่าคุณอาจพูดว่าคิดดูว่าการลงทุนนี้เปรียบเหมือนการปลูกต้นไม้ที่เติบโตและให้ผลไม้ในทุกฤดูกาลการใช้การเปรียบเทียบทำให้คู่สนทนาเข้าใจและรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่คนกำลังสื่อสารได้มากขึ้นวิธีที่ สิบเอ็ด การใช้คำยืนยันเพื่อสร้างความเชื่อมั่นการใช้คำยืนยันหรือการพูดในลักษณะที่ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าคนมีความมั่นใจและรู้สิ่งที่คนกำลังพูดเป็น วิธีที่มีประสิทธิภาพตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่า ฉันคิดว่าผลิตภัณฑ์นี้ดี คุณอาจพูดว่า ฉันมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนวิธีการใช้คำพูดทำให้คนดูน่าเชื่อถือ และสร้างความมั่นใจให้กับคู่สนทนาวิธีที่ สิบสอง การใช้ตัวอย่างจริง เพื่อสนับสนุนสิ่งที่คุณพูดตัวอย่างที่เกิดขึ้นจริง เป็นหลักฐาน ที่ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังพูดถึงความสำเร็จของแผนงานคุณอาจยกตัวอย่างโปรเจกต์ที่ เคยประสบความสำเร็จและอธิบายว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรการยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมทำให้คู่สนทนาเข้าใจง่าย และรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดมีความเป็นไปได้วิธีที่ สิบสาม การสร้างความรู้สึกเร่งด่วนคนฉลาดรู้ว่าการชักจูงใจ ต้องการองค์ประกอบของเวลาการสร้างความรู้สึกเร่งด่วนทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าพวกเขาต้องตัดสินใจทันทีตัวอย่างเช่น การใช้ประโยคอย่าง ข้อเสนอนี้จะมีให้ถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้น หรือนี่เป็นโอกาสที่หายาก เป็นวิธี ที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าพวกเขาไม่ควรปล่อยโอกาสหลุดมือเทคนิคนี้ใช้กันมาก ในการขาย หรือการชักจูงให้คนเข้าร่วมกิจกรรมวิธีที่ สิบสี่ การใช้ภาษาที่ชัดเจนและตรงประเด็นคนฉลาดมักจะเลือกใช้ภาษาที่ง่าย และตรงประเด็น เพื่อให้คู่สนทนาเข้าใจสิ่งที่พวกเขาต้องการสื่อได้อย่างชัดเจนตัวอย่างเช่นแทน ที่จะใช้ภาษาทางการหรือศัพท์เทคนิคที่ซับซ้อนออกคุณอาจใช้คำพูดง่ายๆที่สื่อถึงสิ่งที่คุณต้องการอย่างชัดเจน การใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายทำให้คู่ สนทนารู้สึกสบายใจ และพร้อมที่จะรับฟังวิธีที่ สิบห้า การใช้ความสม่ำเสมอในการสื่อสารการพูดซ้ำถึงจุดสำคัญในวิธีที่แตกต่างกันทำให้คู่สนทนาจดจำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมงานเข้าใจถึงเป้าหมายของโปรเจกต์คุณอาจใช้การพูดถึงเป้าหมายนั้น ในทุกการประชุมหรือการส่งข้อความย้ำผ่านอีเมลการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอช่วยสร้างความเชื่อมั่น และทำให้คนฟังตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งที่คุณพูดวิธีที่ สิบหก การใช้เสียง และน้ำเสียงที่ชวนให้คล้อยตามน้ำเสียงที่คุณใช้ในการสนทนามีผลต่อความรู้สึก และความเข้าใจของคู่สนทนาเป็นอย่างมากคนฉลาดมักจะใช้น้ำเสียงที่ชัดเจน สม่ำเสมอ และเน้นย้ำจุดสำคัญเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังอธิบายถึงแผนงานสำคัญการใช้น้ำเสียงที่มั่นคงแต่เป็นกันเองทำให้คนฟังรู้สึกว่าคุณเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณพูดและพร้อมที่จะไว้วางใจอีกตัวอย่างหนึ่งคือการใช้น้ำเสียงที่แตกต่างกันในช่วงที่ต้องการเน้นความสำคัญเช่นการลดโทนเสียงลงเพื่อดึงดูดความสนใจหรือการหยุด เพื่อให้คู่สนทนามีเวลาคิดเทคนิคนี้ช่วยให้คนฟังเข้าใจและคล้อยตามได้ง่ายขึ้น เพราะน้ำเสียงเป็นสิ่งที่ทำให้การสนทนาดูมีชีวิตชีวา และไม่น่าเบื่อวิธีที่ สิบเจ็ด การใช้พลังของการสร้างเรื่องราวเรื่องราวมีพลังในการชักจูงใจมากกว่าข้อเท็จจริง ที่แห้งแล้งคนฉลาดมัก จะใช้การเล่าเรื่องเพื่อสร้างการเชื่อมโยงทางอารมณ์กับคู่สนทนาตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการโน้มน้าวให้ทีมงานเห็น ความสำคัญของการทำงานร่วมกันคุณอาจเล่าเรื่องของทีม ที่เคยประสบความสำเร็จ ด้วยความสามัคคีการเล่าเรื่องทำให้คู่สนทนามองเห็นภาพ และรู้สึกถึงความเป็นไปได้ ซึ่งช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความร่วมมือวิธีที่ สิบแปด การใช้การสนับสนุนจากบุคคลที่มีอิทธิพล การอ้างอิง หรือสนับสนุนความคิดเห็นของคุณด้วยบุคคล หรือแหล่งข้อมูลที่มีชื่อเสียง ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังนำเสนอไอเดียและสามารถเชื่อมโยงไอเดียนั้นกับสิ่งที่ ผู้เชี่ยวชาญหรือบุคคลที่มีอิทธิพลในสาขานั้นๆ เคยพูดหรือทำไว้จะช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าสิ่งที่คุณพูดมีพื้นฐานและสมเหตุสมผลวิธีที่ สิบเก้า การทำให้คู่สนทนารู้สึกมีตัวเลือกแต่ทุกตัวเลือกนำไปสู่เป้าหมายของคุณ การให้ตัวเลือกช่วยสร้างความรู้สึกว่าคู่สนทนามีอิสระในการตัดสินใจแต่ตัวเลือกที่ให้คนออกแบบมาอย่างรอบคอบเพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมงานเลือกวิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพคุณ อาจเสนอตัวเลือกสองแบบที่ต่างกันเล็กน้อย แต่ทั้งสองแบบเป็นสิ่งที่คุณต้องการเทคนิคนี้ช่วยสร้างความรู้สึกของการมีส่วนร่วม และทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้นวิธีที่ ยี่สิบ การสร้างความประทับใจครั้งแรกคนฉลาดรู้ว่าความประทับใจครั้งแรก มีผลต่อความสำเร็จ และการชักจูงใจตัวอย่างเช่น การแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อยการพูดจาที่เป็นมิตร และการยิ้มที่จริงใจ ช่วยสร้างความประทับใจ และทำให้คู่สนทนาพร้อมที่จะรับฟังสิ่งที่คุณพูดเทคนิคนี้ใช้ได้ดี ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจการพูด ในที่สาธารณะหรือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ จบไปแล้วกับ ยี่สิบ วิธีที่คนฉลาดทำให้คนอื่นหลงเชื่อโดยไม่รู้ตัว หวังว่าสิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเทคนิคเหล่านี้ และนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร และการชักจูงใจของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง เรื่องเล่าสร้างปัญญา เพื่อรับฟังหัวข้อใหม่ๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างความรู้และเปิดโลกทัศน์ของคุณ เจอกันในครั้งหน้าครับ